สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งตรงกับวันพ่อพอดีนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับโดยที่ทำการแข่งขันนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดมาให้แฟนๆได้ชมกันผ่านทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับณสนามอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยก็อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแต่ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะครับแล้วก็ต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยระบบ เอ ที เค นะครับแล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับต้องไม่เกินกำหนด ถ้าเกินกำหนดก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าชมในสนามได้นะครับแล้วก็ต้องได้รับการยืนยันว่าได้รับวัคซีนแล้วไม่ต่ำกว่าสองโดสด้วยนะครับเข้าไปก็มีการเว้นระยะห่างมีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดล้างมือนะครับเรียกว่ายังคงคุมเข้มเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยตามที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ มาเริ่มกันคู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ฝ่ายแดงนาคาเล็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสเตฟานสิริลักษ์มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเดิมทีคู่นี้ขึ้นรายการไว้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับล่าสุดนี้มีการปรับเวทพิกัดเพื่อความเหมาะสมนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงนะครับนาคาเล็กมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสเตฟานมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนาคาเล็กดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนาคาเล็กเป็นต่อในราคาสิบต่อเก้านะครับเปรียบเทียบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนาคาเล็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดวงโตกว่าครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดง ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์สทธนามศรีบางปูส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งส่งพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าฝ่ายแดงพรพิทักษ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ลดจุดเก้าส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรทองมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้เนื้อตัวมาสวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับเปรียบเทียบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูเรทเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเฮอริเคนจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่าเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับเปรียบเทียบก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงดูว่าเข้าในลุ้นไปปลายเหนียวแน่นกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ประเภททางด้านฝ่ายน้ำเงินเฮอริเคนนี่ประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายแล้วก็น่าเสือดีนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่กับทางด้านจิตเมืองนนท์นะครับหน้าเสือดีอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายแต่ไปปลายผ่านไปปลายผ่านสามยกไม่หลับไม่หล่นนี่ดูว่าเข่าในของทางด้านฝ่ายแดงเมืองทรัพย์เหนียวแน่นกว่านะครับเรทสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงเมืองทรัพย์มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองทรัพย์นายวิทย์ทุ่งสง ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงประจันบานมา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคมอาวุธมาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาสวยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงเนื้อตัวดูหลวมๆนิดๆนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงประจันบานนะครับสูงกว่าลอยกว่าครับแต่ว่าสภาพร่างกายนะครับต้องบอกว่าอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคมอาวุธนะครับหลังจากโควิดซานี่มาเคลื่อนไหวไปแล้วสองไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงประจันบานนี่ ไฟสุดท้ายที่ชกไว้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่แล้วก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลยนะครับเท่ากับว่าเรือเวทีไปเกือบเกือบสิบเดือนเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้ได้สูงกว่านะครับแล้วก็ได้เรื่องประสบการณ์ กระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยสำหรับประจันบานแต่ว่าเนื้อตัวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงมาสวยกว่านะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินคมอาวุธเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเนื้อตัวสวยกว่านะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับในวันนี้มองไปที่คู่ที่สองฝ่ายแดงเลยนะครับพรพิทักษ์สทถนอมสี่บางปูนะครับเรทเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับมวยชอบที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์มองไปที่คู่ที่สองฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปู มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคือชกกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับมวยไทยเจ็ดสีก็ยังคงชกในระบบปิดระบบปิดนะครับยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับมีเพียงผู้เกี่ยวข้องนะครับที่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้เท่านั้นแต่ก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรองคุมเข้มตามเงื่อนไขที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับแฟนมวยก็เปิด ทีวีช่องเจ็ดสีรับชมได้เพียงช่องทางเดียวนะครับมาดูคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย เอ นะครับนัดที่สามคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นนัดสำคัญอีกหนึ่งนัดเลยนะครับก็ถ้าคนชนะก็จะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่ห้าทันทีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้สี่คนเข้าไปยืนรอเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คู่นี้นะครับคนชนะก็จะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่ห้าทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีเหมือนกันนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับหรือว่าสุรศรีมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยูเด่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ เมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงนะครับขุนศึกมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดจุดสี่ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง นะครับลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยูเด่นนะครับดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงขุนศึกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับโดยมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องหนักแรงเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นหนาตันแล้วก็หนักแรงต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่เที่ยวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับโดยมีเสี่ยต๋องเสี่ยเรียมนะครับ เอฟ เอ Group ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับโดยมีทางด้านบางหยาง เอ็มยูเดนครับให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านช่างทองนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านช่างทองนี่เป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงนะครับศอกสวนคมนะครับแล้วก็ฟอร์มสดด้วยนะครับ คู่นี้นะครับคนชนะก็จะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่หก อ่าเป็นใบที่ห้าครับขอโทษทีนะครับเป็นใบที่ห้าส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างแพงเลยนะครับเพราะว่าดูว่าเปรียบเทียบเรื่องส่วนสูงแล้วสรีระนี่ได้เปรียบได้ลอยกว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับเรทจึงเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อหนึ่งนะครับถ้าต้นๆทางด้านฝ่ายแดงนี่ถือว่าอันตรายหนักแรง ผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนี่ไปปลายก็น่าจะวัดไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยูเดนดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแล้วก็แทงแต่ละทีเป็นมวยเข่าแหลมเลยนะครับแทงแต่ละทีแทงแต่ละดอกแหลมลึกแทงเจ็บมากๆเลยนะครับไปปลายคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับเรทล่าสุดเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อหนึ่งครับ ส่วนคู่ที่สองก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย บี นะครับนัดที่สามคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับคนชนะก็จะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายนะครับเป็นใบที่หกทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าสจารุวรรณนะครับหรือว่าออสตึกแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือหรือว่าฟ้ามงคลสพัฒนาพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรนำชัยนี่มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ขาดไปจุดห้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ลดจุดสามนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาดีมาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคล สิทธิ์สารวัตรเสือดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีทางด้านสจโต้งปาจีนนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับอาวุธหลากหลายเลยเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงบู๊สู้ดุดันนะครับวงในล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีนะครับศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็เป็นมวยประเภทหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับบู๊กาแลกาสวนนะครับ สามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธินายกโมดที่ช่องเจ็ดสีแบบขัดรถท้ายๆเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ สิทธิสารวัตรเสือนะครับโดยมีทางด้านผู้ใหญ่ไพโรจน์พันโพนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายนะครับเป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับฟอร์มดีมาตลอดนะครับแต่ว่าฝ่ายล่าสุดนี้สะดุดแพ้ให้กับเต็งหนึ่งอย่างภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ที่ช่องเจ็ดสีไว้นะครับเป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะไปสองแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมงเพชรมงคลดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวย กระดูกมวยในเวทีเมืองกรุงนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับแต่ว่าอาจจะดูสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจดวงโตกว่าแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับเรทล่าสุดนะครับแดงเป็นต่อในราคาห้าต่อสาม ห้าต่อสามนะครับคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนอาจจะสั้นกว่านิดแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจดวงโตกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องกระดูกชั่วโมงบินในเวทีเมืองกรุงก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน ส่วนคู่ที่สามครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงนี้ก้องเกียรติทอพันสี่สิบเก้านะครับ หรือว่ายอดเซียนต่อบ้านตาลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่วรพลเกียรติชัชนาหรือว่าไผ่ดงยิมพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงก้องเกียรติมา หนึ่งร้อย สามสิบสองจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินวรพลมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด ขาดจุดสามนะครับขาดคนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่าเลยทางด้านฝ่ายแดงก้องเกียรตินี่นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลานนามวยไทยนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับโดยมีพันตำรวจเอกกฤษธนกิจนิธิทัศน์นะครับพงษ์ธนพัฒน์เมธาพรนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็น เป็นมวยขวานะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องเกียรตินี่เป็นมวยขวาประเภทเข่าในเหนียวนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีนะครับบู๊สู้ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจนี้เกินร้อยเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็ชกไม่สม่ำเสมอดูว่าร่างกายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดีกรีนะครับแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบเอ็ดเลยนะครับสำหรับก้องเกียรติทอผ่านสี่สิบเก้านะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวรพลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่สายทองนะครับโดยมีเจ๊จิ้วนะครับนิพาพรโชติสนนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านวรพลนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับของรัดมัดตี ศอกสวนแรงนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับโดยเฉพาะสองไฟต์สุดท้ายนี่เป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับกลับมาหายใจไว้สองไฟต์แล้วนะครับหลังจากโควิดซานี่กลับมาหายใจไว้สองไฟต์แล้วก็เอาโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้งสองไฟต์เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่ไฟต์สุดท้ายนี่ก็ชกไว้เดือนเมษายนปีหกสี่นะครับต้นต้นปีนะครับก็เท่ากับเหลือเวทีไปประมาณแปดเดือนเลยนะครับยังไม่ได้กลับมาหายใจหลังจากโควิดซานะครับผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวรพลนี่หลังจากโควิดซากลับมาหายใจไว้สองไฟต์แล้วก็โชว์ฟอร์มสวยโดยเฉพาะไฟต์สุดท้ายนี่เอาชนะน็อกทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับรุ่นพี่แล้วก็หักปากกาเซียนทุกสำนักเลยครับโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยในไฟต์สุดท้ายนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินวรพลเกียรติชัชนันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับชั่วโมงบินกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าแต่ว่าเรื่องร่างกายสภาพร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวรพลเกียรติชัชนันเพราะว่าหลังจากโควิดซากลับมาหายใจไว้สองไฟแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวรพลเกียรติชัชนันนะครับ ดูว่าร่างกายช่วงนี้ดูดีกว่านะครับกระดูกชั่วโมงบินอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่ามวยไทยห้ายกก็จะวัดกันที่สภาพร่างกายนะครับการยืนระยะท้ายๆนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวรพลเกียรติชัชนันเลทเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้า ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีด้วยนะครับฝ่ายแดงก็คือคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือหรือว่าออัจฉริยะนะครับล่าสุดนี้จะมาใช้ออัจฉริยะแล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับสจารุวรรณหรือว่าออสตึกแดงนะครับ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ขาดไปคนละจุดหนึ่งนะครับขาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมเพชรนี่เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนักชกวัยนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศิษย์สารวัตรเสือนะครับยังคงฟิตซ้อมอยู่ที่เดิมนะครับศิษย์สารวัตรเสือโดยมีผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีผู้สนับสนุนคนใหม่นะครับเสียเล็กจันรกานะครับให้การสนับสนุนร่วมกับพลตำรวจโทอิทธิพลนะครับอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับผู้การแมนนะครับเจรตำรวจเข้ามาให้การสนับสนุนมวยนะครับนายตำรวจรักมวยอีกหนึ่งท่านนะครับเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการมวยนะครับทางด้านคมเพชรนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนหลอกลัดมัดตีนะครับศอกสวนคมบู๊สู้ดุดันนะครับอาวุธเร็วนะครับกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มยังมีสะดุดสะดุดอยู่บ้างนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีเฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับควบคุมเรื่องการลดน้ำหนักนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับเป็นมวยออกตีหน้าเร็วนะครับเป็นประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายเลยตีหน้าเร็วแล้วก็แรงนะครับเป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมเหมือนกันนะครับไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงศอกสวนคมนะครับคู่นี้ช่วงเช้านี่เนื้อตัวมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพลิกสถิติแล้วคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับวันนั้นก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ต้นๆนี่เป็นทางด้านคมเพชรที่ไปพลาดโดนเพชรรุ่งเรืองนะครับหวดก้านคอแล้วก็โดนนับแปดไปในยกที่สองนะครับสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันพลิกแพ้ให้กับทางด้านเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงไปนะครับหลังเกมก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้โปรโมเตอร์ชุนนะครับจับคู่นี้มารีแมตช์กันใหม่ไม่ได้ฉีกคู่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็มีเข็มขัดว่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีเป็นเดิมพันด้วยนะครับ คู่ที่ความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยชื่อมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับหรือว่าออัจฉริยะนะครับวันนี้ถ้าไม่พลาดโดนอาวุธหนักๆดักเล่นงานไปก่อนนะครับก็น่าจะดูแล้วอาวุธเร็วกว่านะครับชื่อชื่อชื่อมวยกระดูกมวยชั่วโมงบินก็ดูได้เปรียบปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรออัจฉริยะนะครับเรทล่าสุดหลังจากชั่งนะครับอยู่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งเรทก็ค่อนข้างแพงครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับเปรียบเทียบไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรออัจฉริยะวันนี้ก็น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีมาคาดเอวได้อีกหนึ่งเด้งด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงคมเพชรออัจฉริยะครับ ขอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แต่ถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังสำหรับมวยชอบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด คู่ที่หนึ่งเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยุเดนเลดเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อหนึ่งนะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีมองไปที่คู่ที่หนึ่งฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยุเด่น สำหรับวันนี้ก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวนะครับรวยๆเฮงๆครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ